ได้เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองพะเยานะครับซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะได้นำเสนอผลงานนะครับณโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญตั้งปหลวงสรายุทธครับได้นำเสนอผลงานนะครับต่อคณะกรรมการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
เย็นเป็นสุขนะเจ้าดีเด่นนะเจ้าเนาะระดับจังหวัดเนี่ยเป็นโครงการหนึ่งนะเจ้าเนาะที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนเพิ่นได้ดำเนินการนะเจ้า ก็จะมีวัตถุประสงค์เลือกนะเจ้าแต่เราได้เพิ่มแถมอันหนึ่งนะเจ้า คือกองทุนแม่ของแผ่นดินนะเจ้ากองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีผลงานดีเด่นเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ กองทุน แม่หมู่บ้านอื่นๆได้นะเจ้าอันนี้ก็เพิ่มกิจกรรมนะเจ้าก็เลยเป็น5กิจกรรมที่เราออกมาในวันนี้นะเจ้าคณะกรรมการที่มาในวันนี้ก็จะมีท่านธนาการจังหวัด พะเยานะเจ้าเป็นประธานนะเจ้าเนาะก็คือหัวหน้าณัฐิยาพรศรีสุวรรณนะเจ้า อันนี้ท่านธนาการจังหวัดพะเยานะเจ้าเป็นประธานคณะกรรมการนะเจ้าจากกลุ่มงานยุทธศาสตร์และกลุ่มงานส่งเสริมนะเจ้าเนาะ โอกาสนี้เจ้าขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการไว้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นเวทีของตังหมู่บ้านนะเจ้าก็จะมีตังขวานะเจ้าเนาะน้องชมพูนุชธรรมยานะเจ้าอันนี้นักวิชาการกลุ่มงานยุทธศาสตร์นะเจ้าแล้วก็ อันนี้ น้องสวรักษ์นะเจ้าคุณสวรักษ์ชัยเมืองอันนี้ก็เป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนอยู่กลุ่มงานส่งเสริมเป็นเลขาผู้ช่วยเลขาคณะทำงานตรงนี้โดยนะเจ้าถัดไปก็จะเป็นคุณมุกดานะเจ้าชนกล้าหาญนะเจ้าอันนี้ก็เป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนอยู่กลุ่มงานยุทธศาสตร์อันนี้เป็นรับผิดชอบเรื่องของคุณแม่นะเจ้าแล้วก็จะมีสุภาพรเข็มทองนะเจ้าเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีผลแรกนะเจ้ามีป้าจ่ายอยู่คนหนึ่งนะเจ้าคุณผลแรกนะเจ้าคำพรนะเจ้าแล้วจะมีคุณพรพัฒน์นะแก้วสีทองนะเจ้า เป็นกรรมการนะเจ้าขอโอกาสนี้ก็มีความยินดีนะเจ้าที่ได้มาปะหมู่เฮาพี่น้องชาวบ้านเนาะ ต่อไปนะเจ้าเราได้รู้วัตถุประสงค์ได้รู้จักค่าหน้าค่าตากรรมการแล้วนะเจ้าเนาะก็เป็นเรื่องของตังหมู่บ้านนะเจ้าตังหมู่บ้านจะสรุปงานตังพ่อหลวงบ้านนะเจ้าน่าจะได้มาสรุปผลงานให้หมู่ข้าเจ้าขอฟังนะเจ้าโอกาสนี้ขอเรียนเชิญเจ้า
หนึ่ง เชิญเพื่อนครับ
2 3 4ทดสอบ
1 2 3 4
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2
2 3 4 2
โอเคเนาะ
ครับครับ ครับ เพียงในขณะนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี่นะครับเป็นผู้ที่ตั้งอกตั้งใจที่จะนำพา หมู่บ้านเกิดของตัวของเจ้าบ้านนะฮะบ่ได้เกิดมาจากความคิดของผู้นำหรือแกนนำองค์กรใดองค์กรหนึ่งทั้งนั้นครับ ตรงนี้ผมถือว่าเป็นความเข้มแข็ง เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจครับว่าบ้านสันป่าม่วงหมู่ที่ 8เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่พึ่งพาตัวเองได้แต่ โดยที่บ่ได้แสดงออกไปยังสู่สายตาชุมชนภายนอก ในการที่ตัวเองดำเนินชีวิตอยู่
นะครับ จุดขายจุดหนึ่งนะครับของกลุ่มประวัตินะครับมีการเรียนรู้ร่วมกันนะครับมีการที่จะนำเอาเนี่ยเวลาใจไปเหมือนเนี่ยไทยเป็นพิษต่อผู้ที่ทำแล้วก็ ผู้ที่ใจสินค้าของผักตบชวานะครับประวัติก็ได้มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ถือว่าเป็นปราชญ์คนหนึ่งก็ว่าได้นะครับก็ได้นำสิ่งที่มีในหมู่บ้านนะครับมาย้อมผักตบชวาคือเกิดสีสันที่เป็นสีธรรมชาติแต้ๆนะครับโดยไม่ต้องปึ่งสารเคมีนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นย้อมจากหยอดซักนะครับย้อมจากโคลนย้อมค่าคือพอตี สถานที่ตั้งที่ทำการของกลุ่มประวัตินะครับถามว่ากลุ่มประสบความสำเร็จก็นะครับก็ถือว่ากลุ่มประวัติประสบความสำเร็จนะครับณจุดหนึ่งนะครับแต่ต้องการที่จะคือมันถึงจุดที่มันโด่งดังเด่นกว่านี้นะครับเพราะว่าจะเป็นระบบในเรื่องของการจำหน่ายนะครับตอนนี้ระบบจำหน่ายตอนนี้ก็คือจะเป็นในระบบอีคอมเมิร์ซเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ตเนาะมีออเดอร์จากชาวต่างชาตินะครับซึ่ง ปีหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวตำบลสันป่าม่วงของเขาที่ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับและมีการถ่ายทอดภูมิปัญญานี่ไปยังลูกหลานเยาวชนในโรงเรียนนะและก็โอท็อปนะแล้วก็ในส่วนของการปรับเปลี่ยนนะครับตอนนี้เขาอะไร อยู่บ่ได้นะครับประวัติพยายามจะคิดค้นเอาภูมิปัญญาเก่าๆนะครับกำขึ้นแบบเก่านะครับมาผสมผสานกับตัวผลิตภัณฑ์นะโดยเฉพาะในเรื่องของผักตบชวาตอนนี้เขาผสมกับผ้าฝ้ายนะครับซึ่งจะมีคือพอตีสำนักงานของประวัตินะครับ13 หมู่ 8ซึ่งนี้เป็นทำเลที่ตั้งที่โดดเด่นถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดพะเยาของเขาได้ตัว
ครับสำหรับการนำเสนอ
หลายหัวแต่เพราะฉะนั้น รายได้เปิ่นน่ะสูงมากเลยเจ้าคนที่สูงสุดของหมู่บ้านเนี่ย300,000กว่าบาทเอามาก็เจ้า ต่ำสุด 10,000 กว่าบาทเนาะแต่ว่า ก็มีแค่เพียงคนเดียว นะเจ้าขอชื่นชมเนาะชื่นชมว่า เป็นครองชีวิตนะเจ้ามีวิถีชีวิตที่ดีมากเลยนะเจ้ารายได้เพิ่นถึงได้ดีขนาดนี้นะเจ้าเอาละเจ้าข้าเจ้าขอ ให้คณะกรรมการเพิ่นถามเนาะข้าเจ้าจะนั่งฟังก่อนแล้วก็ถ้ามีข้อมูลที่สงสัยจะขออนุญาตถามต่อนะเจ้าเนาะเชิญทางหัวหน้ากลุ่มก่อน
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะเจ้าเนาะก่อนที่จะให้น้องๆที่เพิ่นรับผิดชอบงานนะเจ้าได้ซักถามขอชี้แจงเรื่องหลักเกณฑ์การให้คะแนนตัวชี้วัดการให้คะแนนกำนะเจ้าเนาะหลังจากที่ได้ฟังหมู่ งานชุมชนหรือว่ามชช.ก่อนนะเจ้าเนาะแล้วก็ด้านที่2ด้านเศรษฐกิจชุมชนนะเจ้าครัวเรือนสามารถพึ่งตนเองได้นะเจ้าเนาะหมู่บ้านมีการส่งเสริมอาชีพนะเจ้ามีการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะเจ้าแล้วก็ในหมู่บ้านเฮามีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตก็นะเจ้าเนาะอันนี้ก็40คะแนนนะเจ้าด้านมาตรฐานงานชุมชนตะกี้ก็40นะเจ้าเนาะแล้วก็ด้านที่3นะเจ้าด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะเจ้าก็จะมีการบริหารทรัพยากรธรรมชาตินะเจ้าเนาะการเสริมสร้าง สภาพแวดล้อมชุมชนที่ดีนะเจ้ามีระบบโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอต่อความต้องการนะเจ้าเนาะ แล้วก็ อันนี้ ต่อไปด้านที่4นะเจ้าด้านสุขภาพอนามัยนะเจ้าเพราะว่าคะแนนถึงหมดมันชุมชนนะเจ้าข้อมูลพื้นฐานนะอย่างต่างๆนะเจ้าเนาะมีการจัดทำแผนชุมชนมีการจัดสวัสดิการภายในชุมชนมีการเสริมสร้างการเมืองการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันนี้40คะแนนเจ้า แล้วก็ด้านที่8ด้านความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะเจ้าเนาะมีการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในชุมชนมีการป้องกันภัยธรรมชาติโดยชุมชนนะเจ้าอันนี้20คะแนน ด้านที่9ด้านปลอดอบายมุขนะเจ้าคนในหมู่บ้านปลอดยาเสพติด 100% นะเจ้าเนาะ หมู่บ้านมีกระบวนการส่งเสริมการลดละเลิกอบายมุขอันนี้20คะแนน ด้านที่10นะเจ้าการ จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในชุมชนหมู่บ้านมีการจัดสถานที่สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนนะเจ้าเนาะมีการใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้แก่คนภายในและก็คนภายนอกหมู่บ้านนะเจ้าเนาะ แล้วก็ด้านที่11อันนี้40คะแนนเจ้าด้านที่11สภาพแวดล้อมเขียวขจีนะเจ้าเนาะบ้านเรามีความเขียวขจีก่อนนะเจ้าเขียวขจีก็มีต้นไม้นะเจ้าเนาะปลูกพืชผักนะเจ้าเนาะมีกิจกรรม คือความรู้ด้านการจัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าเนาะอันนี้80คะแนน คะแนนตึงหมดนะเจ้าจะเป็น200คะแนนนะเจ้าเนาะอันนี้ก็เก่งการคือคะแนนผู้นำอชนะเจ้า ผู้นำอชตึงชายหญิงเนาะที่ได้บรรยายสรุปตะกี้ มีการบริหารตนเองนะเจ้า เรื่องบุคลิกภาพ ความสามารถ คุณธรรม ศีลธรรม และจริยธรรม มีวินัยในตนเอง อันนี้ข้อละ40นะเจ้าเนาะ แล้วก็การบริหารสังคม การมีมนุษยสัมพันธ์ ความเป็นประชาธิปไตยนะเจ้า มีการประสานงานที่ดี การเป็นที่ปรึกษาปัญหาและตัดสินใจ การบริหารงบประมาณ การเงินบัญชี อันนี้หมู่เฮาอาจจะว่าจะบริหารจะใดนะเจ้าเนาะ ถ้าหากว่าเฮาได้ร่วมในหมู่บ้านตำบลหรือว่าเฮาเขียนโครงการของงบประมาณ จากท้องถิ่นก็ดีจากหน่วยงานอื่นก็ดีเนี่ยเฮามีการบริหารงบประมาณอย่างใดนะเจ้าเนาะเฮาก็จะพอตรงนี้นะเจ้า แล้วก็การพัฒนางานอย่างต่อเนื่องนะเจ้าเนาะ อย่างศาสนานี่หันตั้งแต่สมัยใดแล้วนะเจ้าเนาะผู้นำอชแม่ญิงนะเจ้า เป็นองค์กรผู้หญิงนะเจ้าเนาะมีการควบคุมแล้วก็ประเมินผลนะเจ้า การพัฒนาแล้วก็สร้างทีมงานความรับผิดชอบต่องาน ตรงนี้ข้อละ10ละ10นะเจ้าเนาะ การบริหารงานนี่จึงจะมีถึง7อย่างก่อนนะเจ้า ต่อไปการมีส่วนร่วมด้านการมีบทบาทร่วมเป็นแกนนำในการบริหารเครือข่าย องค์กรอาสาพัฒนาชุมชน อันนี้ก็10คะแนน ต่อไปสุดท้ายก็คือผลงานนะเจ้าว่าผู้นำ
มีกี่คนนะเจ้า17ที่เรื่องแผนชุมชนเนอร์ สองคนนี้เรื่องเศรษฐกิจคือท่านตอบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคือเปิดไปช่วยคิดว่าการจะ ให้หมู่บ้านเฮาเด่นเรื่องแผนชุมชนหรือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย คือเอากรอบเนี่ยจะให้เปิดไปนั่งอู้กัน กรอบให้คะแนนเนี่ยนะเจ้าไปนั่งอู้กันและการพัฒนาหมู่บ้านของท่านจะชัดเจนนะคะแต่กี้มีอยู่ท่านหนึ่งบอกว่าการพัฒนาบ้านสันป่าม่วงเนี่ยใจ รักการมีส่วนร่วมอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะเจ้าก็ขอให้ส่วนร่วมในที่นี้ไปได้หมายความว่า ท่านใดท่านหนึ่งคิดแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเปิดมานั่งฟังก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วเหมือนกัน เนาะ นะเจ้า สรุปก็คือท่านทำดีอยู่แล้วอยากให้ทำดีต่อไปแต่การทำความดีต่อไป ก็อยากให้มันเป็นระบบอะเจ้าเป็นระบบ
อืม ต่อไปนี้เศรษฐกิจพอเพียง อืม <laughs> เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีตะไคร้มีอันนี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอ นี่คือกลุ่มผักตบชวานะครับ บ้านสันป่าม่วงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นระดับ5 ดาว